สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ใน Sakura School Simulator กันอีกแล้วนะครับผม ก็ได้เลยนะครับว่า วินี่ครับชุดเยอะเลยนะครับผม กดแล้วนะครับมี3ชุดด้วยนะ แล้วก็จะมี อะไรเอ่ย เอาชุดโพลิสไม่เอา เฮ้ย ชุดอะไรเอ่ย อันนี้ชุดเหมือนกันนะ อ๋อนี่เชฟ นี่อะไร อุ๊ยอันนี้อยู่ อันนี้แมว เปิดที่บูเข้าไปนี่ แล้วก็ทำการที่บลูนะฮะ โอเคเป็นแก๊ง Yakuza ฝุ่น เปลี่ยน โอเค นี่ ลายชุดเยอะมากเลยนะ แล้วก็จะมีชุดอะไรเอ่ย ชุดอะไรเอ้ยนี่มันชุดอะ เอ้ยจะมีชุดอาเซนอ๋อนี่ ชุดอาเซนอ๋อนี่ชุด อันนี้อะไรเอ่ย นี่ชุดฟาร์ม โอเคนี่ ชุดแต่งตกแต่งสวยงามแล้วนะครับ โอเค อยากคุณตามผมมาครับ ปีแก Yakuza กันนะฮะ แล้วดูสิว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไปแก Yakuza ครับไปเอาปืน มาแล้วก็จะมีอะไรเอ่ยปืน RPG ยิง มาช่วยเองมาช่วยเอง เดี๋ยวอุ้ย
แล้วไม่เก็บไว้ให้น้องเล่นนะ
ยิงตัวเองตายเลยเอาไป
แล้วของลูกอยู่ไหน
โอ้โหยิงทั้งเงิน
แล้วของ
นี่อะไรเอ่ย
ลูกอยู่ไหนของลูกอ่ะ โอ้นักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
นี่แน่เห็นไหมมันก็ได้ทำแบบนี้ จักซ่าจัดการมันเย้ เย้ ข้างในมีอยู่เนี่ย เฮ้ยสู้อะไรทำไมเนี่ย
เขาเล่นอะไร อ๋อนี่บินได้เหรอ
โอเค
อ๋อมันบินได้เก่งเว้ย
เข้าไป ชึบโอ้โห ซ้อมแล้วซ้อม RPG RPG ก่อน RPG อีกโอ้โห ไงเงินเก็บเงินโอเค นี่เก็บเงินมาโอเค
อ๋อ
โอ้นี่เก็บปืน RPG มีดาบด้วย ดาบโอเคนี่ปืนกระจาย โอเค จากนั้นก็ ประทันไปที่ โอเคเดี๋ยวจะไปโหบอย วันนี้ไม่ใช่สถานีเค้กอ่ะเอาไปก่อน เฮ้ย อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้อะไรวะ น้องหายไปไหนวะเนี่ย เอ้าน้องหายไปไหนอ่ะไป เร็ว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 เดี๋ยว Yakuza Yakuza เอาไป Yakuza อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ้ยชนอีก ไปที่ เอาละชนเลย หมอ ไปฟาดกันนะฮะ นี่นะครับผม โอ้ย โอ้อย่าชนบ้านนะ นี่ตอนตรงนี้นะฮะก็จะมี อีกหลายจุดนะฮะ จอดที่ Yakuza แล้วก็ที่มีหลายจุดนะ หลายจุด หลายจุดเลย นี่เห็นไหมมันมีหลายจุดนะ หลายจุด Yakuza ที่มีหลายจุดนะ ไป เข้าไปที่ Yakuza นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวนะครับเอา แล้วเธอไปไหน แล้วนี่มันมีLG ใครไปสู้มันได้เอาดีดิโอ้พวกไม่มีวันตายด้วยฮะ โอ้ โหRPG มันก็ แซวเอ้ยเอ้ยแซวแซว เอ้ยโดนเอี้ยวเอ้ยรุ่นน้องครับรุ่นน้อง รุ่นน้อง เป็นอะไรไหมอะ รุ่นน้องไปไหนอะ เฮ้ย โอ้โหย ตายเลย โอ้ยแล้วรถเพิด รุ่นน้องก็ตายใช่ไหม ต้องรีบรักษาคุณหมอก่อน hospital hospital หมอครับรักษาคนไหนครับโอเครักษากันเย็น เพื่อที่จะไปหากุซ่าไปเอา ยังไง ดูเฮ้ยลูกพี่โอ้โหลูกพี่ตายเลยอ่ะ ลูกพี่ตายเฉยเลยอุ้ยโต ไม่มีปืน RPG เลยเหรอเนี่ย ไม่มีปืน RPG โอ้ อ๋อติดบั๊กอีกแล้วอุ้ยติดบั๊ก แบบปืนดีกว่า ไปสู้ปืนกัน อุ้ยปืน RPG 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 เก็บมา RPG เก็บมาโอเคเก็บมา พร้อมที่จะลุย ว้าย มีปืนหลากหลายสี ฮึบไม่แน่ตายไปซะ เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้โห ไม่ อุ้ยยิงตัวเองตายเลยยิงเด้ยิงไม่ได้ อุ้ยเอจากุซ่า มันตรงเลย โอ๊ย ทำไมอ่ะ ยิงโดนตัวเองตายแบบเนี้ย โอ้โหย ดูดิ Yakuza 3คนเนี่ยเอ้ย Yakuza 3คนน่ะ Yakuza 3คนเหรอ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอ้ย ตายเลย แล้วแบบมัน ก็ได้ทำเอ้ย ยิงกันไป ไม่นะ ยิง ไม่แน่จัดการมัน ทำไมลงไปทางล่างอุ้ยตกลงไปตายเหรอ นี่อะไรเอ่ยเก็บโอเค Yakuza ทอม Yakuza เทอมเหรอ Yakuza เทอม Yakuza เทอมโอ้ Yakuza เทอม Yakuza เทอมโอ้เดี๋ยว Yakuza เทอมโอ้ย นี่อะไรเอ่ย Yakuza จัดการมัน นี่แน่ไม่ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้เลยอ่ะ ยิงแล้ว ยิง นี่แน่ยิงตาไปเลย เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเถอะ ไม่ โอ้ตู รอด ไม่รอด เก็บ ไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ย อยากซ่าไม่เป็นเอ้ยบินเร็วเดี๋ยวมันขึ้นแล้ว อุ้ยอะไรวะ อุ้ยบ้านพังอีกบ้านพังอีกบ้านพัง อุ้ย ตายอีกแล้วอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าสิเอ้ยเอ้ยยิงไม่ได้ก็บอกยิงไม่ได้ อุ้ยทำไมมันยิงไม่ได้เหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้ว ตาย เฮ้ยอีกแล้ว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  ไม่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  จัดการมัน จัดการมัน โอ้โอ้ตีน โอ้โห โอ้โหตายเฉยเลยอ่ะ เดี๋ยวโอ้ my god ยิงทำไม Yakuza นี่แน่ตายไปเลย ตายฟรีๆเลย แล้ว โอ้โหแล้วแบบ เดี๋ยวไปยิงคนก่อนเฮ้ย Yakuza ก็เถิดเหมือนกันเลยอ่ะเนี่ยYakuza มา Yakuza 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 มา Yakuza จัดการมัน เฮ้ย Yakuza ก็ยังไม่ตายเหรอเนี่ย Yakuza สองคนยังไม่ตายเอ้ย ไม่ตายเลย เราจะได้ยังไงนะเดี๋ยวโอ้ โน ตายเลย ยิงไม่โดนนะ ยิงไม่โดนดัดโอ้ยยิงไม่โดนดัดเอ้ย ยิงสิ ยิงไหน ไม่เนี่ยอีก ตายตายตายไปตายตลับตายตลับตายตลับ จะตายแล้ว ตายแล้วไม่นะโอ้ my god ตายเลย อุ้ย มันจากไหนกันนะเนี่ย ไม่แน่ยิงจะไม่ตายเหรอวะ ยังไม่ตาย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 นี่ไงตายฮะ ตาย ไม่แน่ตายไปเลยโอ้ no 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 ไม่ยิงไม่ยิง ดูมันยิงดูมันยิงเกิดมันเกินไปมันเกินไปโอ้โห นี่แน่แล้วก็ยิง ใส่ Yakuza เอ้ย โอ้ยเก็บ RPG ไม่ได้เลย นี่แน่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 เก็บ RPG ก่อนเก็บ RPG ก่อน RPG 3 อันอุ้ย4 อันเลย30อุ้ย30กระบอกเลยอุ้ยเฮ้ยตายโอ้โหไอ้ Yakuza เอ้ยจะไปเกิด ว้ายว้ายว้ายโอ้ ตาย ตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ RPG ก่อนโอ้โหรถแบบ เก็บ RPG ไม่ได้แล้ว เก็บ RPG ไม่ตอน RPG แล้วเก็บแล้วเก็บ เก็บไปได้แล้ว เก็บไปได้ เออแล้วโดน RPG ยิงตัวเองตายเลยเฉยเลย เออเออเอ้ยยิงยิงนี่แน่เออ โอ้ตายแล้วไหม ตายไม่ได้ เออ โอเคตายแล้วฮะ ชึบ ชึบโอเค นี่เก็บ RPG พร้อมแล้วฮะ พร้อมที่จะยิงลุย ต่อลุย ลุย นี่แน่เอายิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน ยิงไม่โดน นี่แน่เอายิงไม่โดนอ่ะ ยิงไม่โดน นี่แน่โอ้โห ยิงโดน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน เออ แล้วก็ เอามันตายเหรอเฮ้ยตัวเองตายไหมอ่ะ โอ้ my god <laughs> ตายเลย เออ ยิงทำไม ก็บอกยิงทำไม RPG ยิงทำไม ทดสอบกันดูว่ามันเป็น RPG หรือไม่นะ แล้วก็ RPG ยิงเข้าไป โอเค นี่ RPG ยิงเข้าไปแล้วฮะ นี่ยิง ยิง นี่แน่ เออ มันมา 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 เออ โอ้ตัวเองตายเลย มันมาแล้ว โอ้ยมันจะ Yakuza มันมา เฮ้ย ตาย โอ้โห แล้วแบบ Yakuza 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 จัดการมัน ยิงกับมัน ยิงยิงยิงเอ้ยยิงมัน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  นี่แน่นี่แน่เออยิงมัน เออยิงมันยิงมันยิงมัน นี่แน่เออยิงมัน เฮ้ยอย่ายิงมันนะ โคตรน่ากลัวจริงๆ นี่แน่โอ้โห มันยังไม่ตายเหรอเนี่ยเอายังไม่ตายยังไม่ตายโอเคตายแล้วฮะ ตายเลยครับ โอเคนี่ อันนี้ก็ มันตาย นี่แน่โอเคเอาตายแล้วฮะ เก็บ RPG ก่อน ไหนอะ นี่เก็บ RPG ก่อน RPG เก็บไป RPG เก็บโอเคเก็บแล้วฮะ โอเค นี่คือ Yakuza ข้างบนนะ มันจะตะบิด เอ้ยชิบชิบ นี่นี่นี่เอ้ย Yakuza มา Yakuza เกิดเว้ย เอาละเว้ยเอาละเว้ยนี่ไง โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหรูปแบบ ตาย โอเคครับผมก็ชอบคลิปนี้ฮะกดไลค์ติดตามกดไลค์ก็แชร์ตามช่องทางกันด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ